เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้สสอ๋องนะครับ เช้าวันเสาร์ที่สิบสามสิงหาคมนะครับก็สบายๆกันตื่นเช้ามาวันนี้อากาศที่พิษณุโลก เย็นสดใสดีนะครับสดชื่นเลย ก็เลย ลูกสาวตื่นสายนะครับก็เลยพาภรรยามาทานข้าวกัน อ่า โอเคเดี๋ยวใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยครับเดี๋ยววันนี้ ผมมาทานข้าวมันไก่ นะครับ ร้านลุงหน่องตรงหลังโรงพยาบาลพุทธนะครับก็เดี๋ยวให้ดูว่าร้านนี้มีอะไรทานกันบ้าง แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์การเมืองกันหน่อยเพราะว่ามันอาจจะเข้าใจค่อนข้างยากนะครับว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมสภาล่มบ่อยนะครับ แล้วก็มันใกล้ยุบสภาจริงหรือเปล่า นะ แล้วก็เดี๋ยวภารกิจของสสอ๋องในช่วงท้ายๆนะตอนนี้เขา เขาก็ไม่รู้กันว่าจะยุบสภาเมื่อไหร่นะครับอาจจะเป็นเอ่อก่อนที่คุณประยุทธ์จะ หมดสิทธิ์นะครับเป็นนายกต่อเพราะวาระแปดปีก็ได้ นะครับหรือว่าจะยืดต่อไปถึงหลังเอเปกก็ได้ หรือว่าจะไปถึงปีหกหกเลยก็ได้นะครับก็มีหลายอย่างที่เอ่อประชาชนน่าจะต้องเข้าใจกันก่อน นะครับ เดี๋ยว เอ่อ อ่ามีลุงหน่องแซวว่าทำไมสั่งข้าวจานเดียวนะครับ ใกล้เลือกตั้งครับต้องลดน้ำหนักครับ อ่าพร้อมลุยพร้อมลุย อ่ะ ก็ อ่ะเดี๋ยวก่อนไปคุยกันเมืองเรื่องหนักๆแล้วมาดูกันก่อนว่าร้านลุงหน่องมีอะไรทานบ้างนะครับ อ่า อันนี้ของโปรด อ่า อันนี้เมียผม นะครับนี่ของโปรดผมนะครับต้มมะระ นี่ต้มมะระแบบนี้นี่คือสูตรแบบ เอ่อไหหลำแท้ๆเลยนะครับมะระจะบางเฉียบเลยนะ แล้วก็ต้มกับหมูปลาช่อนะครับ น้ำจิ้มของร้านนี้ก็จะมีสองแบบ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน อะไรเป็นอะไร แต่กินผสมผสมแล้วอร่อยดี อันนี้เป็น ผัดพริกนะครับก็จะมีเครื่องในไก่ผัดพริกกับเป็นหมูผัดพริกนะครับผมก็เลือกเป็นหมูผัดพริก อันนี้ไก่สับ ไก่สับอันนี้ก็จะเป็นไก่บ้าน นะ และข้าวข้าวเป็นรูปหัวใจ อ่านี่นะครับ พิษณุโลกน้ำท่วมยังนะครับก็ปิ่มๆฮะตอนนี้ที่ชมพูนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตกับทางทีมงานจังหวัดนะครับแล้วก็ผู้สมัครในเขตที่เกี่ยวข้อง อ่ะ เดี๋ยวชิมให้ดู เช้าเช้า บรรยากาศดีๆเนี่ยนะไม่มีอะไร เด็ดขาดไปกว่าการกินซุปนะครับ คนพิโลกก็จะกินต้มเลือดหมูนะ อย่างเช่นเจ้าของสอโภชนาหรือว่าเจ้าของชีชุนหลีเนาะหรือว่าเจ๊หน่อยก็จะมีต้มเลือดหมูร้านประจำของแต่ละท่านนะ แล้วก็กินไข่กระทะใช่ไหมครับตอนเช้ากัน หรือก็ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ก็จะมีพังกี่เนาะที่เป็นเจ้าประจำนะแต่ผมก็บ้านผมใกล้แล้วผมชอบกินต้มมะระของร้านลุงหน่องก็เลยจะชอบมาทานที่นี่นะครับ เอาตอนนี้มีอีกร้านหนึ่งที่ผมไปทานแล้วก็อร่อยดีก็คือร้านสอมหาชัย เนาะแล้วก็มีมหาชัยที่ในปั๊มบางจากตรงโคกช้างนะครับ อร่อย อืมมาจากสกลนครเหรอครับสวัสดีครับจากเดนมาร์กด้วยนะครับ ร้านนี้อร่อยใช่ไหมครับคุณยานิสดา อืม อุ้ย เดี๋ยวกินเพลิน อัปเดตสถานการณ์สั้นๆนะครับ อันแรกก็คือเอ่ออาทิตย์หน้าก็จะเป็นการประชุมเนาะซึ่ง เอาก็จริงประชุมทุกวันเลยนะครับ วันจันทร์ก็จะเริ่มด้วยการประชุมเรื่องของพรบเลือกตั้งซึ่งมันจะหมดอายุภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับก็เลยเป็นที่มาของสภาล่มไม่ล่มเนาะ มีพรรคก้าวไกลก็เป็นพรรคเอ่อที่ไม่ได้ไปคุยอะไรกับเขาด้วยนะครับมันก็เป็นความแตกแยกในพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็การที่คุณประยุทธ์เขาไม่มั่นใจว่าเขาจะอยู่ต่อได้หรือเปล่า นะ พลังประชารัฐจะเสนอชื่อเขาไหม มันก็เป็นการล็อบบี้หักหลังพรรคเล็กด้วยนะครับ พรรคพลังพรรคหลายคนก็ไปโหวตให้กับสูตรหารห้าร้อยแล้วก็มาตลบทีหลังอะไรเงี้ยคือมั่วเละเทะเลยครับ มั่วถึงขนาดว่าผมว่ายุบสภาเถอะครับ เพราะว่ามันประชุมต่อไปอย่าง มีประสิทธิภาพต่ำมาก นะครับ แล้วก็เอ่อไม่มีบรรยากาศการประชุมที่ดีเลย ก็อันนั้นก็จะเป็นเรื่องของไอ้พรบเลือกตั้ง จากนั้นวันพุธพฤหัสศุกร์นะครับจะเป็นสามวันรวดที่พิจารณางบประมาณในวาระที่สอง นะวาระที่สองก็วาระที่สามก็จะมีงบประมาณของปีหกห้าหกหกนะครับ จริงคือปีหกหกนะใช้จ่ายได้ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าถ้าผ่านงบประมาณยุบสภาได้หรือยัง คำตอบก็คือไม่ได้อยู่ที่อาทิตย์หน้านะครับคำตอบอยู่ที่วันที่ยี่สิบสามสิงหาคม นะซึ่งจะเป็นวันที่เอ่อประยุทธ์นะครับได้รับการเซ็นแต่งตั้งนะครับให้เป็นนายกรัฐมนตรีครั้งแรกเมื่อปีห้าเจ็ด นะตอนก็ยังเป็นรัชกาลที่เก้านะครับ ก็ ห้าเจ็ดจนถึงวันนี้ก็ครบแปดปี นะซึ่งถ้าประยุทธ์ผิดรัฐธรรมนูญและอยู่ต่อเลยแปดปีไปเป็นสุญญากาศแบบนี้จะมีประเด็นทางข้อกฎหมายเยอะมากนะครับ ที่ทำให้ประเทศไปต่อไม่ได้ แล้วพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคก้าวไกลเนี่ยพยายามจะเสนอให้สภามีโอกาสได้พูดคุยกันในเรื่องของวาระของประยุทธ์ แต่ก็ รัฐบาลไม่ยอมนะครับก็เลยไม่แสดงองค์ประชุมและสภาก็เลยล่มไปในวัน ศุกร์พฤหัสที่ผ่านมา อันนี้เป็นเหตุการณ์นะครับแล้วก็มีกระทู้ของคุณสิริกัญญาผมขอสักคำ อร่อย ไก่นะครับ คือถ้าใครชอบกินไก่แบบ แห้งๆนะครับ ไก่บ้านไก่ไทยนะครับก็ต้องมาร้าน original พวกนี้นะครับ แต่ถ้าใครชอบกินไก่ตอน ฉ่ำๆนะครับ ก็ต้องไปอีกร้านแบบอีกสไตล์นึง อร่อย ทีนี้ พอคุณประยุทธ์เนี่ย ต้องไปเจอนรกนะ วิบากกรรมของวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่สิงหาคม แล้วถ้าเกิดมันไปต่อไม่ได้ ก็ต้องมีการเสนอชื่อนายกคนใหม่ การเสนอชื่อนายกคนใหม่ ก็คือ การใช้รัฐสภาในการเสนอชื่อนะครับ รัฐสภาเสนอชื่อก็คือต้องเป็นชื่อที่เสนอตั้งแต่ปีหกสอง ก็จะมี คุณหญิงสุดารัตน์ซึ่งไม่อยู่ในสภาเรียบร้อยแล้วนะครับลาออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยก็หมดคุณสมบัติไปแล้ว มีคุณชัชชาติซึ่งก็ไปเป็นผู้ว่าแล้วมีคุณชัยเกษม มีคุณอภิสิทธิ์ แล้วก็มีคุณอนุทิน นะเพราะคุณธนาธรโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปแล้วนะครับ ห้าคนนี้ก็ได้รับการเสนอชื่อก่อนซึ่งต้องมีเสียงเกินกึ่งหนึ่ง นะครับเอ่อกึ่งหนึ่ง แล้วก็ ยากมากที่จะมีคนใดก็มีคุณอนุทินนะครับมาเบ่งกล้ามว่าพร้อมเป็นนายกนะไม่รู้รอบนี้หรือรอบหน้านะครับ แต่ถ้าไปกลไกปกติไม่ได้ที่จะไปกลไกต่อมา ก็คือ เสนอชื่อนายกคนนอกนะครับปลดล็อก ซึ่งก็จะเละเทะเลยฮะนะ เมื่อวานก็เลยมีข่าวว่าประยุทธ์ประชุมอยู่ใน เอ่อพวกเสทหารนะครับก็ทุบโต๊ะบอกว่า อันนี้เป็นข่าวนะผมไม่รู้มีจริงหรือเปล่านะมีคนเขาเขาบอกว่ามีมันปล่อยออกมาว่าแล้วจะให้กูปฏิวัติอีกหรือไง นะ <laughs> ครับ ซึ่งการปฏิวัติอีกนี่เละเทะฮะ ไม่มีทางที่ประชาชนจะยอมให้มีการปฏิวัติอีกแน่นอนนะครับต้นทุนสูงมากนะครับจนจนไม่น่าจะเป็นไปได้ มันเป็นการปฏิวัติตัวเองนะครับ อร่อย เดี๋ยวให้ดูมาแล้วนะครับ ผมว่าเป็น เป็นร้านที่เหมาะสำหรับคนทานมะระไม่เป็น จะมาลองกินมะระกัน มะระมีประโยชน์เยอะมากนะครับ ถ้าพอปรุงปรุงอย่างดีเนี่ยฝานบางๆนะอร่อย ผมกินได้เป็นชาม
แล้วคุณไหมคืออะไร
ประเด็นต่อมาที่ ต้องจับตามองนะครับ ก็คือการควบรวมกิจการ True และ ดี แท็ก คือตอนนี้ ธุรกิจใหญ่ๆในประเทศนะครับตอนผมฟังคุณไหมพูดผมก็ตกใจนะ อืมตกใจมากว่า ตลอดแปดปีของการบริหารงานของประยุทธ์เนี่ยนะฮะ นักธุรกิจห้าสิบอันดับแรกของไทย รวยขึ้นสองล้านล้านบาท แต่หนี้ครัวเรือนของคนไทยเพิ่มขึ้นสี่ล้านล้านบาท ก็แสดงว่าเงินจากกระเป๋าคนนะครับไทยด้วยกันเองเนี่ยแหละมันไหลไปอยู่ที่กลุ่ม รวยที่สุดของประเทศไทยห้าสิบอันดับแรก แล้วก็มีกิจการหลายอย่างโดนควบรวมไปแล้วเช่น Tesco Lotus นะฮะมีกิจการหลายอย่างถูกควบรวมไปเรียบร้อยแล้วอย่างเช่นเรื่องของพลังงาน แล้วก็ตอนนี้มาถึงเรื่องของคมนาคมเทเลคอม นะครับก็ถ้า True ดี แท็ก ควบรวมได้ก็จะเป็นการแข่งขันกันระหว่าง True กับ เอ ไอ เอส กินแชร์คนละ ห้าสิบ ห้าสิบ และการกินแชร์ ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ยครับมันเข้าดัชนีการผูกขาด เนาะประเทศที่มีแค่ ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ยค่าบริการไม่เคยถูกนะครับการแข่งขันมันจะลดลงต่ำลงโปรโมชั่นที่เราเห็นในตลาดจะหายไปนะครับเพราะว่าไม่มีใครต้องลดราคาแล้วไม่มีใครต้องเพิ่ม speed เพราะมีคู่แข่งแล้วก็คืออยู่กันไปได้เรื่อยๆอันนี้มันก็จะเข้าทำนองของการ ผูกขาดทางการค้า ในกรณีฮั้วกันค่าบริการจะเพิ่มขึ้นเอ้ยขอโทษในกรณีที่ไม่ฮั้วกัน ค่าบริการก็อาจจะเพิ่มขึ้น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าฮั้วกันเมื่อไหร่ค่าบริการสามารถเพิ่มขึ้นได้ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นการวิจัยนะครับ ไม่ได้เป็นข้อกล่าวหา เป็นการวิจัยว่าถ้าเป็นโมเดลเศรษฐกิจแบบควบรวมเนี่ยนะมันอะไรมันจะเกิดขึ้น ปรากฏว่ารัฐมนตรีนะครับซึ่งเอ่ออดีตก็เคยทำงานกับผู้บริหาร เอ เอส มาในบริษัท Gulf Energy นะฮะ อันนี้ไม่เสียหายนะเขาเคยทำจริง ก็ ออกมาปฏิปกป้องปฏิเสธอย่างแข็งขันนะครับว่าคุณรู้ได้ยังไงว่ามันจะแพงขึ้นมันจะถูกลงก็ได้ แล้วก็รัฐบาลก็ไม่มีอำนาจหน้าที่ไปควบคุมกสทชนะครับกสทชนี่ฮามาก ตอนนี้รัฐบาลไม่มีอำนาจไปแทรกแซงกสทชใช่ไหม แต่ตอนประยุทธ์ยึดอำนาจนะครับ ตั้งคนของตัวเองไปเป็นบอร์ดกสทชเพียบเลย ใช้ม สิบสี่ปลดกองกำกับกิจการพลังงานแล้วก็ส่งคนของตัวเองเข้าไปเป็นกองกำกับกิจการพลังงาน โอ้โห แล้วตอนนี้ไปบอกว่าแทรกแซงเขาไม่ได้นะครับแล้วจะมีรัฐบาลไปทำไม มีองค์กรอิสระใหญ่โตคับฟ้าแบบนี้ นะครับ <coughs> อ่า เนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องจับตามองกัน ทีนี้ เอเปกก็เริ่มแล้วนะครับประกาศวันหยุดเรียบร้อยแล้วในวันพฤศจิกายนใช่ไหมครับวันที่สิบหกถึงสิบเก้า แล้วก็ ที่เมืองไทยก็เดินหน้าเป็นเจ้าภาพซึ่งตอนผมอภิปรายเรื่องนโยบายต่างประเทศเนี่ย ก็ชัดเจน ว่าประยุทธ์เนี่ยอยากจัดเอเปกมาก ลบปมด้อยของการไม่ได้รับการยอมรับจากนานาอารยประเทศนะครับ โดยที่ยังไม่รู้เลยว่าวาระการประชุมเอเปกคืออะไรและจะมีอะไรไปโชว์ วิสัยทัศน์บ้าง แต่ก็จะเดินหน้าจัดให้ได้ เพราะเขาก็เลยเก่งๆกันว่าจัดเอเปกเสร็จคงยุบสภานะครับ แต่ถึงจะไม่ยุบมันก็ใกล้เต็มทีแล้ว นะครับ เพราะว่าสภาก็จะอยู่ได้ถึงแค่เดือนมีนาคม หกหกเท่านั้น นี่ก็มาฝากกันนะครับ สถานการณ์การเมืองเป็นแบบนี้ แล้วหลายคนก็พูดเรื่องการเลือกตั้งแล้วเนาะ ในพิษณุโลกก็ มีหลายคนไปเปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ดี เราเห็นคนหลายคนที่เปิดตัวเข้ามาในวงการการเมืองนะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามการหาเสียงของแต่ละท่านด้วยเนาะ แต่ให้ผมไปแข่งแจกของแจกอะไรผมก็ไม่ค่อยมีตังค์นะผมก็แลกด้วยการทำงานนะครับแลกด้วย การทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ แต่ก็คนอื่นแจกของก็ตามสบายเพราะว่า พี่น้องประชาชนก็ได้ประโยชน์ นะได้ของได้อะไรกัน แล้วก็บรรยากาศประชาธิปไตยแบบนี้ครับเป็นบรรยากาศที่เราอยากส่งเสริม ทั้งในระดับจังหวัดระดับท้องถิ่นแล้วก็ระดับประเทศเนาะ ก็ให้เกิดการแข่งขันที่เป็นธรรมและเสรีนะครับ แล้วก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยว่ารอบนี้คนพิษณุโลกไปเลือกตั้งกันให้ถล่มทลายเลย รอบที่แล้วเราได้กัน เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอบนี้เอาให้ทะลุ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับเพราะว่าการเลือกตั้งรอบนี้มันเปลี่ยนประเทศไทยได้จริงๆนะครับเพราะว่าอำนาจของสวก็ลดลงไปเยอะมากแล้วนะครับ โอเค เอ่อ วันนี้ผมไปไหนบ้างนะครับตอนเช้าก็คงจะอยู่กับครอบครัวนะเดี๋ยวจะพาลูกสาวไปซื้อ ต้นไม้ ที่ตลาดต้นไม้ที่อินโดจีนหน่อยนะครับแล้วก็ตอนบ่ายก็จะมีประชุม เอ่อเอ่อมี ไปงานเผานะครับที่วัดคูหาสวรรค์ แล้วก็ ตอนเย็นก็ว่าจะไปวิ่งเจอพี่น้องประชาชนที่สวนชมน่านหน่อย เดี๋ยวใครเจอกันก็อย่าลืมทักทายกันนะครับ ชมน่าน แล้วก็พรุ่งนี้ ห้าโมงครึ่งอ่าอาจารย์ออดี้บอกแล้วนะครับพรุ่งนี้ห้าโมงครึ่งจะมี รายการของ Overview สัญจรนะครับของอาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ ก็จะมาสัญจรที่พิษณุโลกวันนี้ไปพิจิตรที่บึงสีไฟนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมาพิษณุโลกที่สวนชมน่านเดี๋ยวผมก็จะไปด้วยนะในฐานะแฟนคลับนะครับไม่ได้ไปพูดอะไรก็เดี๋ยวจะไปนั่งไปนั่งดูกันที่ ลานหน้าอาชีวะ ที่สวนชมน่านนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะไปวิ่งดูก่อนว่าเออฟ้าฝนเป็นยังไงสถานที่เป็นยังไงบ้างนะครับก็ไว้มีโอกาสพบกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับใครมีอะไรให้ผมรับใช้ นะให้ผมเป็นปากเป็นเสียงให้ให้ผมเข้าไปตรวจสอบโน่นนี่นั่นนะครับอ้อลืมไปครับผมจะเอากรรมาธิการคมนาคม มาพิษณุโลกวันที่สามที่สี่ด้วยจะมาดูเรื่องเส้นทาง เอ่อในพิษณุโลกเนาะเส้นทางเชื่อมจังหวัดต่างๆที่มันยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับถนนของพิษณุโลกบางกระทุ่มที่ยังเป็นสองเลนอยู่อุบัติเหตุเยอะมากแล้วก็เอ่อมันต้องใช้สำหรับรถขนส่งเนาะรถส่งอ้อยรถรถอะไรพวกนี้ รถส่งข้าวด้วยนะครับอีกอันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของข้อเสนอเรื่องของเส้นทางระหว่างประเทศ ที่จะเชื่อม การค้าการลงทุนการท่องเที่ยวนะครับของไทยกับลาวเนาะก็มีคนเสนอเปิดเส้นทาง เอ่อสถานีพิษณุโลกให้เชื่อมกับทางหลวงพระบางได้ อ่าโดยที่อะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวจะมาฟังข้อเสนอของเอกชนกัน เราก็จะมาดูปัญหาเรื่องของเส้นทางที่เป็นเส้นเลือดฝอยในเมืองนะครับ ที่เอ่อหลายอันมันมีปัญหาเรื่องของ เอ่อไฟแดงที่ใช้งานไม่ได้ เรื่องของ เอ่อทางร่วมทางแยกที่มีอุบัติเหตุบ่อยนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอรายงานจากทางตำรวจจราจรให้นำเสนอกับทางกรรมาธิการคมนาคมเพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องนี้กับพี่น้องประชาชนให้ได้ด้วยนะครับ อ่าใครมีอะไรให้ผมรับใช้ก็ ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับผมขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับสวัสดีครับ